เมื่อเรากดคลิกบนหน้าจอ สิ่งที่คุณสัมผัสคือประวัติศาสตร์ของเมาส์คอมพิวเตอร์ ที่เริ่มต้นจากห้องทดลองเล็กๆ ในยุคดิจิทัล เมาส์แรกถูกคิดค้นโดยดักลาส เอนเกิลบัตและเบรนดัน ไมเคิลสัน ที่ Xerox PARC ปี หนึ่งเก้าหกสาม เพื่อทดแทนการใช้คีย์บอร์ดเป็นหลัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ อุปกรณ์ต้นแบบนี้ใช้ไม้เบลซ่า เป็นกรอบ และสองล้อ โลหะเพื่อแปลงการเคลื่อนที่เป็นสัญญาณดิจิทัลทำให้โต้ตอบธรรมชาติ แม้จะเป็นเพียงต้นแบบ แต่แนวคิด point and click ทำให้ผู้ใช้เริ่มควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วยมือ แทนคำสั่งข้อความทำให้คอมพิวเตอร์เป็นมิตร ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Microsoft และ Xerox พัฒนาเมาส์แบบอิเล็กทรอนิกส์แรก ที่ใช้เซ็นเซอร์ออปติคอลแต่ราคาสูงเกินกว่าจะใช้งานทั่วไป การเปิดตัว Apple Lisa ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นำเมาส์เชิงพาณิชย์เข้าสู่ตลาดผู้บริโภคระดับกว้าง ด้วยการออกแบบ สอง ปุ่มที่เป็นมาตรฐาน และกลายเป็นสัญลักษณ์ Microsoft ต่อมานำเมาส์แบบ Ball Tracking ที่ใช้ลูกบอลยางในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ซึ่งทำให้การเคลื่อนที่แม่นยำ และราคาถูกลง ในช่วงปลายยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เทคโนโลยี Optical Sensor เริ่มแทนที่ลูกบอลโดยใช้แสง แอล อี ดี ทำให้เมาส์ไม่มีส่วนเคลื่อนที่ที่สึกหรอ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญ บริษัท Logitech นำ Optical Mouse ไปสู่ตลาดมวลชนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ด้วยดีไซน์เรียบง่าย และการทำงานที่ไม่ต้องทำความสะอาด การพัฒนา Wireless Mouse ใช้เทคโนโลยี อาร์ เอฟ และต่อมาคือ Bluetooth ทำให้ผู้ใช้เคลื่อนที่ได้อิสระจากสายเคเบิลทำให้ผู้ใช้อิสระเต็มที่ ในปี สองพัน การเพิ่มปุ่มด้านข้าง และการปรับ ดี พี ไอ ทำให้เมาส์ตอบสนองต่อเกม และงานกราฟิกระดับมืออาชีพ ปัจจุบันเมาส์มีหลายรูปแบบ ตั้งแต่แบบ Touchpad Trackball จนถึงแบบ Gesture Control ที่ใช้เซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหว สาม มิติ ตอบสนองพกพา การออกแบบ Ergonomic เน้นลดอาการบาดเจ็บจากการใช้งานต่อเนื่อง เช่น Carpal Tunnel Syndrome โดยเฉพาะผู้ทำงานหลายชั่วโมง เมาส์ยังเป็นส่วนสำคัญของการทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการสมัยใหม่ เช่น Windows Mac โอ เอส และ Linux ที่รองรับไดรเวอร์อเนกประสงค์ทำให้ผู้ใช้ปรับแต่งได้ ในยุค เอ ไอ เมาส์เริ่มรวมฟีเจอร์การเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้ เพื่อปรับความเร็วและการคลิกอัตโนมัติ ช่วยลดความเหนื่อยล้าในงาน แม้เทคโนโลยีทัชสกรีนจะเพิ่มขึ้น แต่เมาส์ยังคงเป็นเครื่องมือที่แม่นยำที่สุดสำหรับงานที่ต้องการความละเอียดสูง โดยเฉพาะงานออกแบบ อนาคตอาจเห็นเมาส์แบบไร้สัมผัสที่ใช้สแกนมือ หรือการสั่นสะเทือน เพื่อควบคุมคอมพิวเตอร์โดยตรง การเดินทางของเมาส์จากไม้เบลซ่า สู่อุปกรณ์ไร้สาย แสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ยังคงขับเคลื่อนโลกดิจิทัลต่อไป และเป็นแรงบันดาลใจ